วัสดีครับคุณผู้ชมครับมาสำหรับใครที่ชอบ 31 นะ เมื่อก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตัวมารุยาม่าเนี่ยจะเป็นตัวไฮไลท์เนื้อหอมมากนะ คนสั่งเยอะมากนี่อีกตัวครับ สภาพเดิมๆ สีเดิมนะฮะ สีเดิมเลยฮะโรบิน EC 031G ฮะเบนซิน 2 จังหวะ 31 cc เดิมๆเลยฮะ นวมยังเดิมอยู่เลยฮะ มีขาดนิดนึงเนี่ยซ่อมไปละ เนี่ยนวมยังนิ่มๆอยู่เลย มือเร่งเดิมทุกอย่างนะครับ BR 301 DX นะครับ โอ้โห ตัวนี้กกหางนี่เรียกได้ว่าเป็นแมกนีเซียมนะครับ ทนความร้อนได้ดีนะครับ 4,800 รวมส่งครับ ได้ของแถมมีใบมีดบางหญ้าสายสะพาย 4,800 รวมส่ง สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยตัวนี้สภาพดีเดิมจากญี่ปุ่นเลย โอ้โห หายากหายาก อ่ะขายเบาๆ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนสักนิดนึงนะครับ เปิดสวิตช์ละ แยกน้ำมันแล้วก็งัดชกขึ้น มีล็อกเร่งนะฮะ โอ้เครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง โอ้เสียงหวานเสียงเพราะครับ ดุดันมาก ดุดันมากพี่น้อง นี่แหละครับโรบินครับมินเนี่ยนนะฮะตัวนี้พวกผมจะเรียกมันว่ารุ่นมินเนี่ยน มันจะมีเหลืองกับแดงนะมีสองสีนะตัวนี้เท่าที่เห็นนะเท่าที่ผ่านมือมาแล้วตัวนี้สมบูรณ์แล้วก็สวยมากนะครับตัวนี้จะเขียนว่าราณีนะฮะราณี โอ้สวยครับเผื่อใครชอบนะน้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก5 โลกว่าๆนะตัวนี้ไม่หนักนะ5 โลกว่าๆเองนะฮะ โอ้ไม่หนักไม่หนักพี่น้อง สวยเดิม เผื่อใครสนใจนะครับมีประกันให้4 เดือนนะฮะแล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานของเครื่องปัจจุบันถังก็ผลิตเสร็จแล้วนะ ถังรุ่นนี้ผลิตเสร็จหมดแล้ว โรบิน EC 031G นะฮะสายไม่หนักมากและไม่เบาเกินไปและกำลังเครื่องกำลังเหมาะเลยกับการใช้งานในสวนนะครับสวัสดีครับ